ไม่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 เอานะโอเคครับ คุณจำได้ไหมวันที่ วันที่ผมโดนเดิมจุดๆเข้าไปอ่ะ นั่นแหละผม สิบคนไม่ปลอดภัย ไม่ไม่น่าจะปลอดภัยนะถ้าเขาหาอาจจะหาที่ช่องไม่ได้ เออคิดดีๆไว้ก่อน อืมมาละมาละตัวแอบอยู่หลังบันไดนี่แหละไปไปทำงานละ เออเออมันมีงานให้ทำเอองานก็คือ What the fuck นี่เก็บเหรียญเลยดึงเหรียญก็พอนะ เพื่อนเพื่อนก็คิว จะกินเพื่อน ดึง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  เจ้าน้องแมวอยู่ไหมเนี่ยน้องแมวอยู่ไหม ว่าไงน้องแมว ผมนึกถึงคนแปลกๆอะ นายอำเภอโอ้ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์อะไรกันเลเซอร์ ขอเดียบหน่อยเพื่อนปืนไปไหน ไปได้ชอบกัน เรียนมาไหนได้จากไหนวะ ไปโบสถ์แบบกันครับ ไม่ไม่ไปถัดโบสถ์เลย มาละจะมัน ขอได้เป็น murder ได้ไหมครับขอได้เป็น murder ได้ไหมคะครับผมจะได้กดไลค์ให้ดีโอ้ไปก่อน เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมานะเพื่อนพิมพ์อะไรนี่ โอ้โหนี่มานี่โอเค เพื่อนอยู่ไหมเพื่อนอยู่ไหมเพื่อนอยู่ไหม เพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่ ไอ้เพื่อนตัวโอ้ยเพื่อนคนนั้นนี่ไงที่เราเจอมันที่มันแอบอยู่ใต้เก้าอี้นะ ชอบไปแอบอ้าวจะติด นี่เก็บ เก็บเหรียญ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  รีบเก็บเหรียญนะคะเราต้องรีบเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ สำเร็จไหมมาดูกันเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนใช่ไหม โห โหโห ไม่ได้ฝั่งอีอย่างฟิดไปใช่ไหม ไม่แค่นี้มันมีดีแค่ เฮ้ยได้เสียงกันโจรละโจรยังเหลือจนโอ้โนโอ้โนอย่ายิงฉันเลย เชอรี่มันเคย โอ้ไม่นั่นไงนั่นนั่นมันคือฆาตกรอย่านะจะจะฆ่าฉัน โอ้โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ไม่อ้า ทำไมฉันได้ตาย จะเป็นแค่เด็กโง่ๆที่เคยเป็นเกมเมอร์เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่เกมเมอร์ ฉันทำคลิปฉันทำคลิป short มากกว่า คลิปแรกที่ผมลงก็คือคลิป ที่ผมมาเล่นเกมกันนั่นแหละ เป็นคลิปที่ผมโคตรไม่ภูมิใจเลยอะ ผมไม่พูดอะไรในคลิปนั้นแต่มันยาวโคตรน้อย ความยาวโคตรน้อยอะไม่ได้ผมจะเลยมาขายผมจะมาเน้นให้เต็มเลยจะไม่ถึงสิบห้านาทีนะเพราะสิบห้านาทีอะมันต้องพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ เพื่อยืนยอม แต่ว่าผมจะไม่พิมพ์เพราะว่าผมจำไม่ได้ละ อีอีห้าใช้มีดก่อน มีดอะไรแพงขนาดนั้น ก็แค่มีดนะเพื่อนนั่นก็แค่มีดปืนล่ะ ไม่ซื้อแล้วครับผมไม่ซื้อแล้ว เวิร์ดมาเน่มาเน่มาเน่ พลังการโจมตีมีอะไรบ้างผมไม่มีอะไรให้ซื้อ มัด ไอเพื่อนตัวมือเลยนะนุก คนคนตัวที่ธรรมดามักจะเก่งเสมอยกเว้นผม ผมเป็นผู้เล่น Murder Mystery สองเดี๋ยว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 พอผมรีบประกาศโอเค เลื่อยเบียดแครอท เพื่อแต่แครอทมันโจมตีเนี่ยนะโอ้ถือว่าแหละทำไมเราแพ้เพราะว่าเพื่อน พูดความผิดให้เพื่อนไม่ใช่ผม แต่นั่นคือเพื่อนเพื่อนทำผิดเพื่อนเอาแครอทมายิงทำตีอะไรนี่อ่ะโอ้อ๋อ เพื่อนบอกมานี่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 แบบ เวลาเพื่อนก็ขึ้นไปทำมันไม่มีอะไรมันมีแต่โซฟาโง่ๆไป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 ยังไงก็ช่างเพื่อนเด็ก ป้าไม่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 เกือบห้านาทีเลยยังไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์เลยใช่เลย ยังไม่ได้เป็น murder เลย ไม่ได้ฆาตกรยังไม่เป็น sheriff ด้วยซ้ำ ว่าไงเพื่อนท่านนาย โซอีสารภาพมาหนึ่งปีก่อน
ทำไมดูไกลแท้ลูก ลูกค้า
บอบอบอเลซอดเป็นไปไม่ได้ ครึ่งทางของการเป็นคนแล้วนะ ใครก็ต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ ไม่ขอให้มีคนตายเถอะขอให้มี sheriff ตาย ไวกว่าปกติแฮะ เดินสำรวจนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ไม่บอกนะฆาตกรฉันจะต้อง ไม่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 เอาไป แพ็กเกจจริงเออ จอนนี่ทำให้เขาแปลก ลองดูหน่อยก็ไม่เสียหาย มันจะได้ไหม มันมี Robux เลยนะใช่ไหมมี Robux เลย ที่ Robux เลยใช่ไหม ได้ไหมเนี่ยมันกำลังซื้อ Robux อ่าไม่มีไม่มีหรอกมา เดี๋ยวโอ้ได้มาได้มาดึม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  อ๋อ ฉันดีใจ ฉันดีใจฉันดีใจมากกว่าปกติมากกว่ามากกว่าตอนที่ฉันเก่ง มาเลยมาเลยเพื่อนมานี่ ก็ยิง ฮ่าฮ่าฮ่าโดนเกไปซะเดินเลยไปซะต่อต่อต่อ แบบไม่เล็กกับ first person จะมานี่จะฆ่าตัวกได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเพื่อนปิดตรงนั้นไว้แล้วฉันไปทางไหนดี ก็ติดก็ได้ปิด อืมมันนี่แกถึงแบบฉัน ให้แกหยิบมีด อ่ะ ฆ่ากันมีคนฆ่ากันมีคนฆ่ากัน ว้าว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  Hey not blow no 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 I save you bro I save you อ้า ใคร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  ใคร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 โอ้คนคนคนนั้นคนนั้นคนนั้น โอ้โห ติดกำแพง นี่แหละค่ะความข้อเสียของการ ทำ first person จะเป็นมาเนี่ย โอเคจอเบาได้ตัว โอเคไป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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันเขาใหม่ก่อนฉันเป็นฉันเป็นฉันเป็นโอ้ยฉันเป็นผู้บริสุทธิ์สบาย ฉันจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป จบไหม มือน้ำมันสอนนี่มันช่างปวดหัวสักจริง เราจะไม่มีวันชนะถ้าเราไม่ชนะมัน และอันนี้ยังซื้ออีหยังไม่ได้เลยอ่ะของเล่นใหม่ ของเล่นไข่อะ ไม่ไม่เพื่ออะไรล่ะ อ้าวโหหนึ่งพันธจะไปขายชมชายปาที่อ่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ไม่อยากเล่นแล้วว่าไม่อยากเล่นแล้วว่า เดี๋ยวก็อยากเล่นอยู่ มีปุ่มล่องหนด้วย ไปไปไปแหลก คำคน อืม โอเค เดี๋ยวจะมี แหลกไปถูกต้องโอเค นี่ไม่ต้องเล่น อ่า what โอเคเราเล่นได้ ควานเออเดาเดี๋ยวเดาตัวหนังสือเราได้ ไม่เจอเหรอ เดี๋ยวไม่จูเขียนสระเอดอเด็กเฉยดอเด็กเฉย เอาต่อ ครับ มัน เมื่อกี้ไม่ได้เห็นใช่ไหม มันเดาไม่ได้แบบ เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนก่อนก่อน What the เฮ้ยอย่างนั้นแหละเพื่อนเอาเพื่อนเอาไม่ทันละ มาเนี่ยเราสุดท้ายละถ้าเราจะพอกแค่นี้ ถ้าเราคงได้เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ฉันจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป สบายอ้อไม่ไม่ไม่ฉันเอาเกมนี้ที่เป็น เกมนี้ก่อนเอาเกมนำเชื่อครับ เกมนำเชื่อครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับทุกคน มาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้ครับ มาเล่นเกมนี้กันนะครับแลกเข้ามาครับแลกเข้ามามัวฮ่าฮ่าพลิบพลิบพลิบบ้านเองอะฮ่าฮ่าเงี้ยฮ่าฮ่าฮ่าได้เป็นฆาตกรผู้ได้เป็นฆาตกรอะไรเออใจเย็นนะเพื่อนให้เพื่อนว่าไงเพื่อนนะอย่าไป โอเคฉันไปก่อนนะเพื่อนฉันไปก่อน ต้องทำตัวเนียนๆครับกลิ้งไปกับสายลม เอ้ยเปิดทำไมนี่ อย่างนั้นเลยเพื่อนนะจะปิดเอาไว้ วันนี้ปิดให้ฉัน อะไรอยู่ล่ะไม่อยู่ไม่อยู่ ไปกิน ผมไม่เปิด ไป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 ไม่ไปไม่ไปอยู่เอ้ยไม่ไปอยู่ ไม่เคย ฉันต้องไปฉันต้องค่อยๆ นี่อยู่แบบนี้ ไปที่ไหนเลยแล้วหรอ เพื่อนเห็นสถานการณ์แล้วป่ะเพื่อนเห็นสถานการณ์เป็นสถานการณ์ไม่โดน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  ปิดรอยเท้าก่อนปิดรอยเท้าก่อน ปิดรอยเท้าก่อนปิดรอยเท้าก่อน ปิดรอยเท้าก่อนปิดรอยเท้าแล้วเบิ้ลเป็นระบ้าอะไรวะเนี่ย มานี่มานี่มาให้กินซะดีๆว้าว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 แกไปอยู่ไหนแกไปอยู่ไหนแกไปอยู่ไหนมาดิมาดิแกแอบอยู่หลังเสาใช่ไหม ฉันรู้นะฉันรู้นะ แกคิดว่าจะยิงฉันได้อย่างนั้นเหรอไปคิดใหม่ไปไปคิด ปิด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 มัวฮ่าฮ่าโดนปิดไปซะแกจะเข้ามาได้ได้เหรอ รอแล้วเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้เฉยเข้ามาได้เฉยอย่าได้อย่าได้ยิงไม่ได้หรอกยิงไม่ได้หรอกแกกากไงแกกากกับฉัน มาตัดภาพไปตอนฉันนี่โอเคครับก็คือแบบก็คือผู้ที่สุดชนะเนาะ วันนี้ก็เล่นกันเต็มอิ่มแล้วนะถึงแม้ผมจะไม่ชนะก็ตาม แต่เป็นเกมที่สนุกมากมากเลยโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย เอาเพื่อนเอาวัดโอเคแค่นี้แหละ อย่า